กูได้ carry
ขอขอแรกขอแรกเลยขอแรกขอแรกขอแรก
มึงจะเอาเหรอ
ไม่ไม่ไม่
มึงขอแลกกับใคร
กูกูจะป่านี่แหละเออ
กูแบนลิงนะ มึงเล่นไหม
แบนอาญาก่อนแบนแบนอีอีเตียก่อน
เอออีกตัวหนึ่งแบนอะไรรอเลี้ยวไหม
แบนอีเด็กเปรต
ตัวอะไรล่ะ
แบนดิตัวอะไรก็แบนแบนไปเถอะเออ
เกือบไม่ทันไอ้เหี้ย กูแบนลิงนี่แหละ อันตราย
ขอมาเลือกมาเลือกมาเลือกมาขอมาขอมาไม่กูไม่ให้ยอนไอ้เหี้ยฮะ
เอ้า ไอ้เหี้ย น่ะ แล้วเขาก็แย่ง
ไม่ไม่ไม่ต้องให้ยอนไม่ต้องให้ยอน
เอ้า อ่ะงั้นกูเอาอันนี้แหละเอ้ย กู carry สิ กูต้องเอลซู โอเคไหมเนี่ย
อืมขอมาสิโอ้ยกูเล่นก็ได้วะไอ้เหี้ย
ของมึงอะไรวะ คิวเลม
เออคิวเล่นเออแล้วมึงขอตอนกูกดแล้วพ่องนะ
มาหลอด
อีเด็กดอกเอ้ยเจอคุราปิก้าเปล่าวะไม่วะไม่
ไม่ใช่ครูลาบิก้า แต่เป็นเด็กเรียนกับ อ่า เจ้าของ เค เอฟ ซี เนี่ยกิลเดอร์เจ้าของ เค เอฟ ซี เอ้ย ไม่ใช่กิลเดอร์สิ อะไรวะ โอมา งงอะไร ไอ้มาหลอดเหรอ
ไม่มึงไม่ดูเทลอ่ะเทลเลนกลางอ่ะแล้วไม่มีเมด
อ้าว ชิบหาย กูก็ไม่ได้คิด ตอนแรกกูจะเล่นซาต้าแล้วตอนแรกอะ
เออก็เออมึงไม่กดตาต้าตั้งแต่แรกล่ะ
หึกูกดเลนอันนี้มาไง กูก็เลยว่าเออ กู กูเล่น carry ก็ได้
เยี่ยม
ไอเนี่ย เค เอฟ ซี เอ้ย ใครมา เปิดไหม
ไม่มีหรอก
เหมือนกูได้ยินเสียงใครเคาะประตู
ไม่มี
หูกูแม่งหาเรื่องอีกแล้ว
มีดิมาตั้งแต่สามปีเอ้ยสี่ปีห้าปีที่แล้วอะ
skin อะไร
สกิน เค เอฟ ซี มันให้กิน เค เอฟ ซี แล้วก็มันจะได้โค้ดใต้ถัง
แม่งเอ้ย
มันต้องเป็นโค้ดถังใหญ่
แม่ skin สำหรับคนมีเงินนี่ว่า ไม่ใช่อะไรหรอก ตอนนั้นกูอยู่ต่างจังหวัดอยู่ กูไม่ได้กินหรอก <laughs> กูก็เลยไม่รู้ด้วย เหมือนตอนนั้นกูเล่น Free Fire อยู่
เล่น อาร์ วี ตั้งแต่เกมเปิดอะ
มึงจำเพลงวันคริสต์มาสของ อาร์ วี ได้ไหมล่ะ
ฮะ
เพลงวันคริสต์มาสอ่ะ
อ่าจำได้ทำไม
กูยังมีอยู่เลย
เอ้ยแบตชาร์จไม่เข้าครับ เก้าเปอร์เซ็นต์มาสามชั่วโมงแล้ว
ฮะ กูสามสิบเปอร์เซ็นต์ก่อนออกไปกูกูว่ากูมีมากกว่าห้าสิบอีก
เก้าเปอร์เซ็นต์มาสามชั่วโมงแล้วเนี่ย
ไม่มีใครอยู่
เน็ต ช่างแม่งอะ เล่นยังไงก็เล่นไปเถอะขอให้ชนะก็พออีเหี้ย
ปังโดนไวโอหนึ่งดอก หวังเอาไว้เยอะๆว่าจะมีซับมาช่วยกูบ้าง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ซับอ่ะค่อยอันนี้เองก็อย่าแหลมดิ
ไม่ไม่กูกูอยู่ในป้อมอยู่กูกูค่อยๆสอยเขาอยู่
อย่าลืมไปเปิดมงเปิดแมปบ้างแหละอย่าซูมอย่างเดียวไอ้ ลองแท็บเปิดแมปอย่าซูมอย่างเดียว
เอนซูมา
อย่าเป็นแบบไอ้แครี่ที่กู รู้จัก
รู้จัก <laughs>
ฮะไอ้เหี้ยยอนก็กลางเหรอเพิ่งเห็น
เอาแล้ว ศึกระหว่างเมดสายกลางมาแล้วเมดสายแครี่
ฮะ ไอ้เหี้ยแหกทุกกฎของความของคำว่า อาร์ วี เอาตรงปะ เกมนี้คือเหี้ยอะไรก่อน กูงงกับเกมนี้มากเลย
เฮ้ยกูจะตาย กูไปวางแถบแป๊บเดียวแม่งมาเล่นกูแล้ว
ไม่กูงงกับตานี้มากเลยคือเหี้ยอะไร แครี่สอง แต่ไม่มีเมด อี
เย้ได้คิวแล้วหนึ่งคิว
โอ้โหไอ้เหี้ยกูโดนงัดเอนโซ แต่ถ้าเทลแต่ถ้าเทลเอายอมไม่ตายกูจะ ร้องไห้เลย เฮ้ย อีดอก ไบโอไม่ไบโอเสียฟิกใช่ปะ โอเคครับ
ซูม มึงมาใกล้กูเกินไปเปล่า ไอ้สมหญิงเออ
ไป อย่าแหลม
อุ้ย
มึงไม่ใช่ดินสอ ไม่ใช่ดินสออย่าแหลมมาก
เฮ้ยเฮียโดนด้วย โดนใครวะ ไม่น่าใช่ไวโอเขาเป็นไวโอน่าจะตายแล้ว
โดนโอมา ตอนเลื่อนรถไปหย่อมหนึ่ง อ้าวสวัสดีจ้าน้องยอจ๋า
เอ้ยเอนโซเอนโซแม่งมาดึงกู ไอ้เฮียเอนโซกูไม่รอดแล้ว โอ้โห
แกไม่รอดแน่ เลทเกมเจอกัน
โอมาเอาไก่ทอดมาฝากอลิส
เคยได้ยินคำนี้ป่ะ เคยได้ยินคำนี้ป่ะที่ไอ้ที่อาเลนพูดบ่อยๆอ่ะ
ต้องเร็วกว่านี้
เปิดโปร
เขาไม่แบนกูหรอกกูเติมเยอะ
อันนี้กูเติมเยอะจริง
เปิดแบบ ปัง
ยังไม่เก็บ object เลยไอ้เหี้ยลืม
ปังไอ้เหี้ยโดนด้วย ไม่อยู่ แครี่ไม่อยู่
ขอบคุณครับ
ปัง
มึงอย่าไปยิงแท้งเฉยกูขอร้องล่ะ ยิงโดน carry บ้าง
ก็ carry มันไม่อยู่ carry มันหาย
กูซิกแซกว่ะโทษทีไอ้น้อง แล้วเทลก็ตายคอยดูรอเลย เอ่อรอจากพี่ซีส่งให้เทลเลย อะไรจ๋า
ไวโอฟิกเข้ามาหา
หิวไงไอ้เหี้ย
ปักอ้าวเฮียได้คิว
พิมพ์ดิพิมพ์ดิบอกหิวข้าวอ่ะหิวข้าวหรอ หิวข้าวหรอจ๋า
อาจโดนฟิกหนีแต่ว่ามันติดหินละมั้ง
ใช่ไหมหายตัว
อยู่ใกล้
แต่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 อุ้ยอุ้ยแพนด้าจะตาย
กูหิวไก่ในมือโอมาว่ะ
แล้วมึงพิมพ์แล้วมึงไม่กดทั้งหมดล่ะ
ไม่บอกแค่ทีมก็พอแล้ว บ้างขอ carry ใช่ไหมมึงขอ carry ใช่ไหม มึงมึงขอให้กูยิง carry ใช่ไหม
อืม
ซัพพอร์ตที่ดี
support ที่ดีต้องเป็นอย่างนี้
ปัง นี่ carry ที่ดีก็ต้องอย่างนี้เหมือนกัน
ยิงไม่โดน
ไอ้เหี้ยป้อมกู กูไม่น่าหิวไก่เลย ไก่แม่งมาเอาป้อมกูไปแดกแล้ว
อลิสระวัง คุราปิก้ากำลังไป
ไกลเกินไกลเกินไกลเกินรัศมี
เตอ อย่าเมอย่าเม
กูไม่ได้ช่วยนะกูไม่ได้ไปช่วยนะ
อย่าเมเต อย่าเมเตกันนะซั
แปลกๆนะคำพูดมึงเนี่ย หรือกูคิดไปเอง
โอ้โหไอ้เหี้ยมาหลอดปาดโคตรแรงไอ้สัตว์ ปับ ปับ <laughs>
เฮ้ยเฮ้ยมึงช่วยกูด้วยมันมาเอาป้อมกูแล้ว กูกูดาวอยู่เลย skill
เอ้ยไอ้เหี้ย กูไม่ไหวแล้ว
โอ้ย
เอ้ยทำไมไวโอมันมีต้านกายภาพอะถามจริง
ถอยถอยเพื่อนถอย มึงเล่นตัวอะไรวะ
คิวเลน ไม่ต้องห่วง ครับผม
เล่นกลางเล่นกลางคลิปคลิป
เอ่อมันมีคลิปอยู่มันมีคลิปอยู่อย่าเพิ่ง อย่ายอมแพ้
มาหลอดน่าจะตุยหนีไม่ช้าไหมไม่ตุยด้วย อุ้ยสมัคร เอฟ ซี เลย อ้าว
ตุยไปแล้ว ยำกระหม่อมมา
ระวังเด้อ
พอหนุ่มเทสดีมา
เสีย
ว่าไงจ๊ะน้องยอนจ๋า ยอนจ้าพี่มาแล้วจ้าไอ้เหี้ยกูตายไหมไม่ตาย
มันรอดบอกโปร
ปอ
โล
ฮะเดี๋ยวทำไมกูไม่ได้คิวใครได้คิวอ๋ออลิส
ปัก
ฮะหนูได้คิวเหรอ หนูยังไม่รู้เลยว่าหนูได้คิวตอนไหน
กูว่าอยู่ทำไมกูไม่ได้คิวยอน ก็สงสัยอยู่
โอ้ยโทษทีร้านครับ
ปัก
อย่างน้อยก็เหมือนมันตอนเล่นแวนอะ
ไอ้เหี้ยย้ำกระหม่อมมา
ไม่เหมือนตอนที่พี่เล่นแวนอะ ตอนนั้นมันจะหนักกว่าเว้ย เพียว เอ่อ ไปวางแถบในตัวมังกรดิ
ได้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 แป๊บนึงแป๊บนึง
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
รอกูลงหนก่อน
สี่สาม สองหนึ่ง
เฮ้ยมึงใจเย็นๆดิ
มึงเอาเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องช่วยตีไม่ต้องช่วยตีในเมื่อแม่งก็รู้อยู่ว่าทีมมันโซนอยู่อะ แล้วมึงจะไปตีเพื่อถามจริงเหอะ มึงเออ เฮ้ยฮะ
เอาฟิกหนีแล้ว
กูยืนยิงแบบธรรมดา แบบธรรมดา ขอคิวนะเพื่อน
ไปเหอะ ตัด กูตีแทงแค่จะไม่เข้า
คุณเล่นได้คิวบ้างยังโอ้ได้สองคิวแล้วนี่
เออสกอร์กูสวยมากเลยสองสองสอง triple two ไอ้เหี้ย ฮะ
เฮ้ยสองทีตาย
ไอ้เหี้ยสองทีตาย
โคตรแรง
ยอนร้องฮะ
กูช่วยยิงแค่นัดเดียวเองนะเมื่อกี้ที่ว่าโดนอ่ะ
กระต่ายร้องว้าว
เฮ้ยไวโอมาไวโอมา
รอกูแป๊บ
ปัก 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 ปัก
แต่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 
ปัก กูได้คิวไวโอ
ไหวไหมโอเคไหวไหม
โอเค เอฟ ซี มา
หวัดดีพ่อหนุ่มเทสยา
เพนด้าแม่งเอาแท็บกูออก
อ้าวไอ้เหี้ยนี่แย่งบัฟกู โคตรแย่อะโอมา มึงเป็นคนที่แย่มากเลยนะตรงๆมึงไปตีคนเลือดเยอะหน่อยก็ได้มั้งมังกรดาร์กอะ สวย
ไอ้อลิสได้ไอ้ขี้
อลิสได้ตลอดได้ทุกอย่างได้ทุกอย่างที่ต้องการ
ปัก
อะไรที่ไม่ควรได้ก็ได้เยี่ยม
นี่หนูนี่
ดวงดีเกินไปแล้วเปล่าอลิส
หนูสาดใช้แบบตีธรรมดาแล้วนะ
เยี่ยมเลย
อลิสดวงโคตรดีอะ
แล้วอลิสไม่รอให้แวนการ์ดมาก่อนด้วย
ลืมอีกแล้วครับขอโทษได้ไหม
ช็อกเลยเจอคำนี้ ถอยแล้วก็ตายซะ
แม่งเอ้ย เหมือนมึงแช่งกูอะ
ไม่กูรู้กูนักไอ้ รู้ว่านาเขาหยุดตั้งแต่ตั้งแต่แรกแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยแพนด้าจะจะมาตีไอ้ แมลงแล้วพอกูมันตีแมลงปุ๊บมันยำก็มองมาทางกูเลยกูยังไม่ทันได้ยิงเลย
มันไม่ใช่แมลงเว้ยมันคือจิ้ง เออกูรู้ว่าต้องตายเออไอ้เหี้ยมันต้องพากมากกว่าพูดมากกว่ามันพากเนี่ย เออเอ้ยปั๊มกลางแตกแล้ว เล่นได้แล้วจ้า
แต่ตอนนี้มันหลอดตาย เฮ้ยเฮ้ย
แต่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 
เอาได้ไหมเอาได้ไหม
กระตุกกระตุกกระตุก กระตุกไอ้เหี้ยค้าง
มึงรอดอยู่มึงรอดอยู่
ไอ้เหี้ยค้างเออ
อย่างน้อยพี่ก็ไม่โดนอะไรค่ะ
แหลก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 จัดเลยแหลกจัดเลยแหลกจัดเลยไอ้เหี้ย
เครื่องกูดูสัญญาณได้วะ
โอ้โหค้างเรียบร้อย โอ้ยค้าง
ก็มองไม่โดน
ค้างสู
ว่าเลย
ขนาดเอลสูตีแบบไม่มีคีนะเนี่ยไอ้เหี้ย damage เป็นพันนะ
เอลสูบ้านไหนมีคีล่ะสู
ulti ไงเอ้ย skill สองไง
มันไม่ใช่คีเอลสูไม่มีคีช็อกเลย
พัวพัวนี่ยิงบ้านไม่กี่นัดแตกแล้วกูเล่นชอบ
นิทาน โอ้ยกระตุกอีดอก
เอาลูกซองไปแดกเอาลูกซองไปแดก
เรียบร้อยอลิสได้คิวอีกแล้วช็อกเลย
อลิสคิวไปสอง assist สี่
ไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะคะ
แต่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 
เฮ้ยเอาแพนด้าเลย
แต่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 
เอ้ยป้อมบนมันใกล้แตกแล้วนะแต่ว่ากูมันเข้าป้อมเลยว่ะ
ป้อมบนใกล้แตกแล้วช็อกเลยเลือดเต็มอยู่เลย
ไม่กูบอกว่าป๊อกป้อมบนอ่ะมันเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันไม่มีคนเฝ้าแล้วไปตีป้อมบนให้แตกเลยมันจะได้หมดเหลือป้อมเดียว
อ๋อ
ความหมายกูอะกับคำพูดกูมันคนละอย่างกันเข้าใจด้วยนะ
อ๋อใช่ตอนนี้กูกระตุกมากเลยเอาตรงปะ
เอออุ้ยเหี้ยตีออกมาโคตรแรงเลย
ไม่ไม่แล้วเทลไอ้แล้วยอนหายไปไหนอะ
ยอนมันน่าจะ กูว่ามันหลุดแล้วแหละ
อยู่ในบ่อ
ไม่รู้ เดี๋ยวกูลองยิงบอร์ดเล่นๆดู มันจะโดนหรือเปล่า
เห็นเอนโซไหม
เห็น
ไอ้สิบสามนาทีห้าสิบวิ จะมีคนตาย
มึงหมายถึงใคร
ไม่ไม่กูก็มันอะสิบสามนาทีห้าสิบวิอะ
กูว่าน่าจะเป็นกูอะ
แต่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  สองหนึ่งศูนย์ เอ้ยเอ้ยเกี่ยวกูมันเกี่ยวกูมันเกี่ยวกู
ปัง
ไอ้เหี้ยแล้วมันเป๊ะด้วยนะสิบสามนาทีห้าสิบวิแม่งเป๊ะด้วยนะ
ลูกซองยัดหน้า ปัง เอ้ยเอ้ยเอาว่าลูกซองกู
อืม ว้าว
ไอ้เหี้ย
ยิงให้โดนดิมันจะตายแล้วเนี่ย
ไวโอไงแล้ว skill กูหมด มันหมดถูกที่ถูกเวลาด้วย
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งเกี่ยวกูไวโอยิงอันติอัดหน้าเนี่ยตู้มเรียบร้อยยิงคีป อุ้ย อันนี้โดนเกี่ยวแล้วก็ตายซะ
ไม่นะอลิส
Oh my gosh Oh shit
โอ้ชีตกูไปแล้วกูไปแล้ว ไอ้เหี้ยมึงตายกันยกทีมเลย
อ่ะดูกูกดอันติกว่าจะได้ เด็กดอก
ปิ้ว กูหนีแล้วกูหนีแล้วกูหนีแล้วกูไม่รอดแน่กูไม่รอดแน่คือยืนกูไม่รอดแน่
อีกสามสิบนาที แพ้ไปซะ แต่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 โอ้โห
เมื่อกี้เพนด้าใช่ไหม
ใช่ เอ้ยไปไปวางไปวางไอ้ไปวางแท็บในตัวดาร์กไว้ ไม่ต้องตี แล้วก็เปิดหูฟังเพื่อ
หึ
แล้วมึงเปิดหูฟังเพื่อ
กูไม่ได้เปิดใหม่นะ
แต่มันสะท้อนไง เอาเว้ยเอาเว้ย ไอ้เหี้ยแล้วกูโยกไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งพอ
เออ
เอ่อกูไอ้ทำอะไรข้อความเด้งมาปุ๊บ แดก แดก <laughs> งงกับตัวเอง
สี่สามสองหนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์แต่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 เฮ้ยไม่ตาย ปั๊บปืนเคลื่อนที่ แปดเรียบร้อยจบจบจบ แต่กูไม่ได้เอ็มกูจะร้องไห้ ถ้ากูไม่ได้เอ็มกูจะร้องไห้เลย
เย่กูเล่นกับมึงแล้วกูชนะสักทีเย่
ถ้ากูไม่ได้เอ็มกูจะร้องไห้เลย